เราจะมาสอนวิธีทำอินโทรด้วยมือถือไม่เกิน 5 นาที สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง MUSLIEE Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้เรามาพร้อมกับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีทำอินโทรด้วยมือถือที่หลายๆคนอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เบื้องต้นก็แนะนำเลยนะคะ กับเครื่องมือถือเครื่องเดียวสามารถใช้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะกับใครที่ยังไม่รู้จักว่า Intro คืออะไร Intro เป็นแบบนี้นะคะ Intro เมื่อกี้เป็นช่องของเราเองนะคะ เป็น MUSLIEE Channel นะคะ เหตุผลอะไรที่เราต้องใช้ Intro ของตัวเองก็บ่งบอกถึงว่า intro นี้เป็นช่องของเราเองอะไรแบบนั้นก็คือเป็นกิมมิคหรือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเรา ซึ่ง intro ที่เราจะมาสอนในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นทำแบบในมือถือนั่นเองนะคะ อันนี้สามารถทำได้ iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ อันนี้ที่เลือกที่จะมาสอนทำอินโทรด้วยมือถือก็เพราะว่ามันง่ายมากๆนะคะ ว่าง่ายกว่าที่ต้องไปทำบนคอมพิวเตอร์อะไรอีก เดี๋ยวเรามาตามดูเลยค่ะแอปพลิเคชันที่ต้องมีนะคะ ก็คือจะมี kinemaster แล้วก็ Video Manager นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนทำยังไงมั่ง พิมพ์คำว่า intro template นี่ทั้งหมดนี่จะเป็น intro หมดเลยนะคะ เราก็เลือกมาอันนึง ขั้นตอนในการ copy นะคะ เราไปคลิกที่วิดีโอก่อน สมมุติว่าเอาวิดีโอตัวนี้นะคะ ปุ๊บ เราก็ไปที่แชร์ค่ะ หลังจากนั้นกดคำว่า copy link ค่ะ ไปที่ Video Manager เลยค่ะ หลังจากนั้นไปที่เบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็จะเป็นช่องตัว YouTube ตรงนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปที่แว่นขยายนะคะ ก็จะอยู่ในไฟล์นี้นะคะ ก็คือนี่เป็นวิดีโอฟรีดาวน์โหลดเมื่อกี้นะคะ ที่เราดาวน์โหลด เสร็จปุ๊บ เราไปที่เครื่องหมายตกใจตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่าให้เรากดเซฟตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆตามที่MUSLIEEสอนได้เลยนะคะ ก็หลังจากนั้นไปที่เซฟวิดีโอค่ะ พอเวลาเรากดเซฟวิดีโอปุ๊บ มันก็จะไปเซฟในแกลเลอรี่สำหรับคนที่ใช้ iPhone นะคะ เสร็จค่ะ ขั้นตอนที่เซฟวิดีโอค่ะ หลังจากที่เราเซฟวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปที่ kinemaster ต่อนะคะ ก็คือเครื่องหมายบวกคำว่าสร้างใหม่ได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ โปรเจกต์เขาจะถามอัตราส่วนของหน้าจอนะคะสำหรับเพื่อนๆ มีจะทำช่องที่เป็นแนวนอนก็เลือกเป็น 16.9 สำหรับใคร record วิดีโอเป็นแนวตั้งก็เลือก 916 ได้เลยนะคะ หน้าจอก็จะมีโชว์ถามว่าให้เราเลือกรูปภาพที่เราจะ record นะคะ ก็คือ เราเลือก รูปวิดีโอนะที่เราเซฟเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือจะเป็นวิดีโอตัวนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย เสร็จสิ้น add วิดีโออะไรเสร็จปุ๊บ ก็จะกลับมาหน้าจอที่เดิมนะคะ เมื่อกี้เราเซฟวิดีโอทั้งหมดแล้วนะคะ เราเลือกทั้งหมด แล้วก็ไปที่วิดีโอที่เราจะตัดต่อนะคะ พอได้ปุ๊บ กดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ เรา ก็คือ kinemaster เป็นวิดีโอที่ทำงานหรือตัดต่อง่ายมากสำหรับยูทูบเบอร์ เบื้องต้นนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำในการตัดต่อแบบง่ายๆ ก็คือตามมาดูเลยนะคะ ก็คือนี่เป็นวิดีโอ ที่เราเซฟลงเมื่อกี้นะคะ ที่เราจะทำอินโทร ลองกด play ก่อนนะคะ ว่าเราอยากได้ส่วนไหน เราก็ตัดก่อนเลย ก็ตัวนี้สมมติเราดูแล้วเราไม่เอานะคะ เราก็ตัดแล้วก็เอาเครื่องหมายสีแดงก็ไปเอาวิดีโอมาคั่นไว้ ไปที่กรรไกรเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ตัด การตัดตรงนี้นะคะ มันจะเป็นตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน ก็หมายถึงว่าก็คือจะเป็นข้างหน้านะคะ ถ้าขวาก็จะเป็นข้างหลัง เราไม่เอาข้างหน้านะคะ เราก็ตัดไปก่อนเลยค่ะ เพราะเราไม่เอาอินโทรนี้ ตัวนี้ก็คือเราตัดไม่หมดนะคะ เราตัดไม่หมด เราสามารถใช้มือเลื่อนแล้วก็ตัดส่วนที่เรา จะเอาที่เราต้องการหรือไม่ต้องการได้เลยนะคะ ตามใจชอบ เราก็ตัดไปเลย เราไม่เอาตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เราลองฟังดูก่อน โอเค เรายังไม่ชอบ เดี๋ยวตัดตัวนี้ดีกว่านะคะ ตัวนี้ โอเค เราก็ลองกด play อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าวิดีโอรู้สึกมันจะยาวหน่อย ก็คือเราตัดมาอีกนิดนึง ข้างหน้า โอเค พอเวลาเราตัดนี่ก็คือ intro มันจะมีหลาย intro มากในนี้ก็คือเราเลือกแค่ สมมติเราเลือกตัวที่เป็นสีเขียวนี้นะคะ ก็คือมันจะสิ้นสุดแค่นี้เอง วิดีโอประมาณแค่นี้เอง เราก็ ตัดข้างหลังออกได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันจะได้ในส่วนที่เราต้องการเลย ก็หลังจากนั้น แต่ทีนี้มันมีดนตรี ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่อยากได้ดนตรีตรงนี้นะคะ ก็สามารถ คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีคำว่า Mixer แล้วตัวที่เป็นลำโพงนี้นะคะ คลิกได้เลย เราไม่อยากได้เสียงตัวนี้ เราก็เอาออกได้เลยนะคะ ปึ๊บ เราก็เซฟลงเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้อันที่เราตัดนะคะ ก็คือเราจะจัดฉากให้อยู่ตรงนี้ โลโก้ก็แล้วแต่เรานะ ใครอยากได้แค่เป็นชื่อช่องอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่นี่ก็คืออยากใส่รูป จริงๆอยากได้การ์ตูน เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งภายหลัง อันนี้เราสอนแบบง่ายๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ search พิมพ์คำว่าชื่อช่องของเราได้เลยค่ะ MUSLIE Channel โอเค เราก็ได้ตัวช่องของเราเลยนะคะ ปุ๊บ เสร็จทีนี้ฟอนต์มันไม่สวย เราก็ไปที่อักษร ตัวนี้ได้เลย แล้วก็เลือกภาษาไทย มันก็จะมีฟอนต์ที่ดาวน์โหลดอยู่แล้ว ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่ชอบ ก็สามารถไป shop ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกมากเลยนะคะ ภาคหัวเข่า คือเอาตัวที่มันหนาๆหน่อย เลือกที่เป็นภาษาไทยนะคะ มันก็จะโชว์สมมติว่า ปูนฟรีตัวนี้นะคะ โอเค เราเลือกดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ก็กลับมาที่เดิมเลยนะคะ แล้วก็เราก็เปลี่ยน ฟอนต์ว่าเราชอบฟอนต์แบบไหน อันนี้ ดูว่าไม่รู้เรื่อง โอเค ตัวนี้ค่ะ โอเค ได้ฟอนต์มาแล้วนะคะ แล้วก็เราไปตกแต่ง เอาสีที่อยากเป็นช่องของเราได้เลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยจะตกแต่งแบบไหนตามใจชอบเลย ก็คือเราเป็นกีมิคของเราอะได้เลย ประมาณนี้นะคะ สมมติ พอแต่งเสร็จปุ๊บ เราก็อยากมีลูกเล่นใช่ไหมคะ ให้มันจาง ให้มันขึ้นมาลอย pop up อะไรเวลาเราอยากให้นานหน่อยของเรา ทำใหญ่เลยก็ได้ค่ะ มันเป็น pop up นะคะ เรารู้สึกว่า มันจะเงียบไปหน่อยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ดนตรี ใส่ที่เป็นที่เปิดรายการตลกตลกของเราเอฟเฟกต์ได้หมดเลยนะคะ เหมือนกับเราใส่ เราก็หาเอฟเฟกต์ที่เป็นกิมมิคหรือว่าที่เป็นอินโทรที่เหมาะ กับตัวเพลงตัวนี้ก็ได้นะคะ ลองเปิด ก็วิดีโอมันจะยาวไปหน่อยใช่ไหมคะ เราก็สามารถลากช่องของเราให้มาอยู่จุดนี้ได้เลย แล้วก็ลากจนถึงสุดได้เลย เราอยู่ที่เรานะคะว่าเราจะเอาประมาณนานแค่ไหน ลองฟังดูนะคะ โอเค หลังจากนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อย เราจะเลือก Full HD นะคะ 1080p กับอัตราเฟรมก็จะอยู่ที่ 30 เราก็กด Support เรากด Export ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะที่ไปสำหรับเพื่อนๆที่ชอบฝากกดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีสาระหรือผิดพลาดตรงไหนนะก็คือเป็นคลิปที่ 2 ของ MUSLIEE Channel ฝากติดตาม Subscribe แล้ว กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้มีคอนเทนต์ต่อไปค่ะ